เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota 3ห่วงครับ รถสวยกริ๊บเลยครับสภาพดีสีสันเงาฉ่ำรอบคัน กระจังหน้า TRD ไฟหน้าใสๆครับโคมดำ มีไฟตัดหมอกด้วยครับ สภาพดีมากเจ้าของดูแลอย่างดี3ห่วงปี95เครื่อง 4E ครับเกียร์ธรรมดา เครื่องระบบหัวฉีดประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ หัวฉีด 4E นะครับ สีสันสวยรอบคันเลยครับแม็กสวยยางดอกหนาใช้กันได้อีกยาวเล่มชุดโอนครบภาษีไม่ขาดครับภาษี68สวยรอบคันครับสีสันเงางาม ภายในสภาพดีเช่นกันแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเบาะฟูๆเลยนะครับ ห้องโดยสารสะอาด จัดทรงมาแล้วด้วยหล่อๆใช้น้ำมันล้วนๆ91 95 E20 ได้หมดครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ห้องเครื่องสะอาดขัดหน้าเดิมบางบอดี้ดีนะครับรอยปั๊มรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบเลยไม่มีรอยชนหนัก กับราคา 36,000 บาทนะครับเจ้าของขอราคานี้เลย 36,000 บาทสวยเกินราคาไปมากครับสภาพดีมาก ดูแลอย่างดีครับ พิกัดดูรถอยู่ลพบุรีสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ